ตาสกู
อยู่ไกลจนสุดสายตา
ฮัลโหลดีเฟียวมาแล้วค่ะอุ้ยเรื่องราวของความรักนี่มีกันหลายมุมมองเสียจริงๆนะคะ รักที่ไม่สมหวังก็ทำเอาใครหลายๆคนเจ็บจี๊ดไปทั้งหัวใจ แบบนี้ดีเฟียวต้องไปถามเหล่าซุปตากันดีกว่าค่ะ ว่าความรักแบบไหนที่มองว่าเจ็บปวดที่สุดละคะเนี่ย
ถ้าเอาแบบเป็นรักที่ bad bad แย่ๆนะครับผมว่าน่าจะเป็นรักที่แบบเต็มไปด้วยความคาดหวังเจ็บปวดทั้งสองฝ่ายแน่ๆครับคนเราเนี่ยเมื่อเริ่มหวังก็เริ่มพลาดแล้วนะครับก็เริ่มผิดหวังแล้วเพราะว่าเพราะว่าการการหวังนู่นนี่นั่นที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างนู้นอย่างนี้หรือว่าความรักที่ทำให้คาดหวังเนี่ยมันเต็มไปด้วยความกดดันต้องเป็นอย่างนู้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนู้นต้องเป็นอย่างนี้ตัวเองก็จะไม่สบายใจเมื่อไม่ได้อย่างหวังคนที่ถูกคาดหวังก็จะรู้สึกว่าชีวิตไม่ไม่เป็นอิสระไม่มีความสุขแต่ถามว่ารักไหมรักแต่อึดอัดอยู่ด้วยกันไม่ได้แค่นั้นเองครับ
ความรักแบบไหนที่คิดว่าเจ็บปวดที่สุดใช่ไหมฮะ รักไม่จริง
คงเป็นความรักที่โกหกคำโกหก แล้วก็หลอกลวงไม่ซื่อสัตย์น่าจะเป็นสิ่งที่ เราไม่โอเค แล้วอีกอย่างคือถ้าเขารักแต่เราแต่ไม่รักครอบครัวเราก็เป็นอะไรที่ไม่โอเคเหมือนกัน
รักที่ไม่ซื่อสัตย์ครับผม
สำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราเลิกกับแฟนแล้วเราจะกลับมาง้อเขาและในเวลาที่เขามีคนอื่นไปแล้วแต่เขาก็มีโอกาสที่จะให้เราอันนั้นน่ะเจ็บที่สุด
คือความเฉยชามากกว่าผมว่าน่าเป็นเรื่องของการเจ็บปวดที่สุด บอกเลิกตรงๆเลยไม่เจ็บเท่าการที่ทำตัวเฉยชาแล้วก็ห่างเหินกันไปไอ้นี้เจ็บมากแล้วมันรู้ทีหลังมันเจ็บมากครับ
รักที่ไม่สมหวังทั้งแบบบอกเลิกเขาก่อนหรือเราถูกบอกเลิก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแบบนี้มองว่าแบบไหนจะเจ็บปวดรวดร้าวที่สุดเลยค่ะ
ถูกบอกเลิกเวลาที่เราถูกถูกถูกบอกเลิกเนี่ยมันก็ก็เด็ดขาดนะก็แบบว่าบอกมาฉันจะเจ็บจะช้ำฉันจะแบบไปดราม่าอะไรของฉันเองแบบคือมันชัดเจนก็ดีเพราะฉะนั้นคนก็เลยแบบพยายามมีเหตุที่จะแบบว่าพยายามแบบว่าพยายามทำตัวแย่ๆให้เขามาบอกเลิกเราเราไม่อยากบอกเลิก
ถูกบอกเลิกครับ
ถูกบอกเลิกมั้งคะ <laughs> เพราะว่าบอกเลิกเรายังรู้สึกว่าเราเป็นคนบอกเลิกเอง เนาะไม่รู้สิเราไม่เคยอะเราไม่เคยบอกเลิกใครอะไรอย่างนี้
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ไม่เคยมีคนที่แบบถูกบอกเลิก แล้วก็ไม่ได้มีคนที่แบบต้องไปบอกเลิกใครฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบไหนถ้าเกิดเรายังรักเขาอ่ะมันก็เจ็บพอๆกันนะครับ
ถูกบอกเลิกครับจี๊ดสุด
ผมว่าถูกบอกเลิกเนี่ยเจ็บที่สุด เพราะว่าเราคงไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยากเลิกอะไรเงี้ยน่าจะเจ็บกว่า
แบบนี้พอจะเล่าประสบการณ์ลาจากที่ผ่านมาในชีวิตให้ฟังกันสักนิดได้ไหมอะคะ
เป็นการการบอกเลิกในวันที่เราเหนื่อยสุดๆกับกับความรักนะครับเหนื่อยสุดๆแล้วเหนื่อยสุดๆไม่ใช่ไม่รักกันอย่างที่บอกครับมันมันไม่ใช่ไม่รักมันไม่ใช่ไม่มีความรักแต่เรากลับรู้สึกว่ามันอยู่ด้วยกันยากครับอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วมันต่างฝ่ายต่างเหนื่อยต่างฝ่ายต่างมีปัญหาต่างฝ่ายต่างต่างมีปมที่รู้สึกว่ามันมันไม่โอเคในใจอะไรเงี้ยครับ
ที่เคยเจอตอนนั้นเหรอน่าจะแบบเฮ้ยเราขอโทษทีเราเป็นเพื่อนกันเถอะอะไรประมาณนี้
บอกเลิกด้วยการกระทำครับมันน่าจะเจ็บกว่าบอกเลิกด้วยคำพูดครับผม
บี้ครับขอคุยกับคนอื่นนะครับ
การหายไปโดยการเฉยชาแล้วมารู้อีกทีก็คือมีคนใหม่ไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกเจ็บครับ
สุดท้ายอกหักรักคุดแบบนี้มักจะทำอะไรกับตัวเองกันบ้างเลยคะเนี่ย
ผมแนะนำให้ให้เวลาตัวเองหนึ่งวันครับที่จะดำดิ่งความรู้สึกนั้นๆครับผมว่ามันก็มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับถ้าในทางของผมที่เป็นแบบเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยผมผมชอบเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นกับอารมณ์ความรู้สึกมันเก็บมาใช้ในงานได้คนที่ถูกบอกเลิกหรือคนที่อกหักนะครับผมจะบอกว่ามันมีพลังมหาศาลมากถ้าคุณแค่คลิกเดียวที่คุณมองว่าฉันจะทำเพื่อตัวเองให้ดีขึ้นคุณก็ทำได้เพราะมันมีพลังเหลือเกินฉันอยากจะดูดีอ่ะฉันอยากต้องดีกว่านี้อะไรเงี้ยมันมีพลังเยอะครับ
อยากร้องไห้ก็ร้อง แต่ร้องในขอบเขตร้องใน limit คนเราเสียใจก็ต้องแสดงออกว่าเสียใจฮะ แต่พอพ้นจุดเสียใจปั๊บเราจะไม่กลับไปร้องอีก เราก็จะทำตัวให้มีความสุขเพราะ เราเกิดมาชีวิตเดียวเราเสียน้ำตาได้นะ แต่แบบแค่พ่อแม่เราเห็นเราร้องไห้แค่ครั้งเดียวพ่อแม่ยังทุรนทุรายเลยแล้วเราไปเสียน้ำตาให้กับใครไม่รู้อะวันนี้ลองคิดดู
ไม่เคยอ่ะอย่าฟังเพลงเศร้าค่ะคือเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดกับเพื่อนเราเพราะว่าเราอยู่อยู่ในแบบเป็นเพื่อนเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราเราจะเป็นแนวแบบศิลานีแบบว่าคอย คอยปลอบใจเพื่อนอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะอย่าฟังเพลงอกหักนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงกันอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ได้ก็จะดีแต่ว่าเราเข้าใจนะ feel นั้นมันต้องมีอารมณ์ที่อยากอยู่คนเดียวบ้างแต่ว่าถ้าเราแบบ hurt หนักมากต้องมีคนอยู่ด้วย
พยายามตัดทุกอย่างที่แบบจะทำให้นึกถึงนึกถึงคนที่เรารักฮะแล้วก็เข้าวัดฟังธรรมเลยครับจะได้แบบรู้สึกแบบว่าเห็นอะไรแบบแบบไม่ต้องไปแบบไปติดอยู่กับเขาอย่างเงี้ยครับก็แบบทำตัวให้มันสบายๆแต่ว่ามันอาจจะยากช่วงแรกแต่ว่าผ่านไปไม่นานหรอกครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นครับ
ก็ทำอะไรที่ปกติไม่ค่อยทำแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่โอเคแต่ว่าก็เป็นการที่หายเจ็บของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ร้องไห้เยอะครับอกหักไม่มีอะไรมากฮะเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองครับแค่นั้นแหละฮะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชมแง่มุมประสบการณ์รักแบบจี๊ดของพวกเขาตรงกับชีวิตคุณผู้ชมกันบ้างหรือเปล่าล่ะคะยังไงดีเฟียวก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกความรักที่เกิดขึ้นก้าวเดินต่อไปนะคะสู้ๆค่ะ